รถเข้าใหม่ของเราวันนี้นะคะ สวยถูกใจใครหลาย ๆ คนที่กำลังมองหา C200 Coupe AMG Facelift ค่ะ สวยเหมือนใหม่แบบ 100%เลยนะคะ เนียบมาก ๆ สีขาวเบาะสีแดง เลขไมล์ก็น้อย ราคาประหยัดกว่าออกรถใหม่ไปเกือบ 1 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ กับออปชันที่จัดเต็มเลยนะคะ พร้อมแล้วที่จะไปรับชมเขาหรือยังงั้นตามตูนไปดูดีกว่าค่ะ และนี่ก็คือรถเข้าใหม่ของเราวันนี้ค่ะ Mercedes-Benz C200 Coupe AMG Facelift นะคะ เป็น C-Class Coupe Generation ที่จำหน่ายป้ายแดงอยู่ตอนนี้เลยค่ะ มาพร้อมกับความสวยมากยิ่งขึ้นนะคะ และเขามาพร้อมกับสีขาว Polar White ค่ะ เป็นสีขาวสุดสวยมากเลยนะคะ ตัดกับตัวขอบรถที่เป็นสีดำได้อย่างสวยงาม ภายในนะคะเป็นสีแดงค่ะคุณผู้ชม สีขาวเบาะสีแดงเนี่ยสวยมากๆเลยนะคะ ด้านหน้าของเขาเป็นชุดแต่ง AMG รอบคันดีไซน์ใหม่ของ Facelift ค่ะ กระจังหน้าเป็นแบบ Diamond Grille นะคะ ตรงกลางจะมีในส่วนของ High Gloss Black นะคะ แล้วก็ดาว Mercedes-Benz เป็นแบบดาวเต็ม เพิ่มความสวยแล้วก็ทันสมัยมากยิ่งขึ้น ในส่วนของไฟหน้าของเขานะคะสำหรับ C200 Coupe รุ่นนี้ได้ไฟหน้าแบบระบบ Multi Beam ด้วย เป็นระบบปฏิบัติการอัจฉริยะตัวใหม่ล่าสุดของไฟหน้า Mercedes-Benz ค่ะ ถัดมาในส่วนของล้อ ลองสังเกตดีๆนะคะ ลายล้อตัวนี้จะเป็นลายเดียวกับตัว C43 Coupe เลยค่ะ ให้ความสวยมากๆ ใหญ่เต็มซุ้มล้อมาด้วยกันถึง 19 นิ้วเลยนะคะ ด้านบนเป็นหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ค่ะ และคันนี้ได้ถูกเสริมหล่อในส่วนกระจกด้านข้างเป็นแบบสีดำให้ความสวยมากๆ พร้อมกับกระจกด้านข้างนะคะ จะเป็นกระจกแบบ frameless ค่ะ ให้ความสปอร์ตมากๆเลยทีเดียวนะคะ พร้อมกับตัวระบบ Keyless-Go Package แล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้า ใครนะคะกำลังมองหาหรือว่าตามหา C200 Coupe สวยๆ สักหนึ่งคัน คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่าประหยัดกว่าออกรถใหม่ไปเกือบ 1 ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะสำหรับดีไซน์ด้านท้ายนะคะ มีความสวยมากๆเลยค่ะ ไฟท้ายขนาดใหญ่แล้วก็เป็นดีไซน์ใหม่ด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะ คันนี้มีสปอยเลอร์ด้านหลัง ด้านล่างนะคะ จะเป็น diffuser ท้ายแบบปลายท่อคู่ของ AMG และในส่วนฝาท้ายนะคะ สามารถเปิดด้วยระบบ Hand Free Access ค่ะ เปิดฝาท้ายโดยไม่ต้องใช้กุญแจ แล้วก็ปิดด้วยฝาท้ายไฟฟ้าได้อีกด้วยนะคะ พื้นที่เก็บของค่ะ กว้างขวางมากพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ ใครค่ะจะใช้งานคนเดียวหรือว่าใช้งานเป็นคู่ รถคันนี้ตอบโจทย์มากเลยนะคะสำหรับเครื่องยนต์คันนี้ค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบค่ะ ขนาดอยู่ที่ 1,500 ซีซีกับอีก 184 แรงม้านะคะ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีดเลยทีเดียวค่ะ แต่คันนี้นะคะมีในส่วนของเทอร์โบด้วยค่ะทำให้รถคันนี้ออกตัวแล้วก็มีพละกำลังมากเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ยังประหยัดน้ำมันเหมาะกับยุคนี้มากเลยทีเดียวค่ะ ใครนะคะกำลังตามหาหรือว่าสนใจรถคันนี้อยู่ต้องรีบสแกน QR code มาสอบถามเจ้าที่ฝ่ายขายแล้วนะคะสำหรับภายในคันนี้นะคะ อย่างที่บอกไปแล้วค่ะว่าเป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตสีแดงทั้งคันเลยนะคะ ให้ความสปอร์ตมากๆเลยค่ะ พร้อมกับฟังก์ชันภายในที่จัดเต็มแล้วก็เป็นดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ เริ่มจากหน้าจอเลยค่ะ จุดสังเกตเด่นเลยนะคะ เป็นหน้าจอขนาดใหญ่ขึ้นค่ะ มีดีไซน์ความสวยมากเลยทีเดียวนะคะ มีขนาดใหญ่ถึง 10.25 นิ้วค่ะ ที่สามารถ control ในส่วนของการตั้งค่าตัวรถได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ GPS นะคะ หรือว่า Radio ต่างๆ การเชื่อมต่อบลูทูธ การเชื่อมต่อแอป Mercedes-Benz Me นะคะ สามารถ control ได้ง่าย ๆ เลยค่ะสำหรับแดชบอร์ดของคนขับนะคะ รุ่นนี้เป็นแบบดิจิตอลแล้วค่ะ สามารถปรับได้ถึง 3 รูปแบบเลยนะคะ ทั้งแบบสปอร์ต แบบคลาสสิก หรือว่าแบบ progressive นะคะ คันนี้มาพร้อมกับเครื่องเสียง Burmester ด้วยนะคะ ให้เสียงเพราะสุนทรีตลอดการเดินทาง เบาะคู่หน้าเป็นแบบปรับไฟฟ้าพร้อม Memory Package คอนโซลตรงกลางของเขาเป็นลายไม้สีดำค่ะ ให้ความหรูหรามากเลยนะคะ แถมยังมีนาฬิกาของ Mercedes-Benz ด้วยค่ะ ให้ความหรูสุดๆเลยค่ะ แอร์เป็นแบบ Dual Zone ด้านหลังนะคะ สามารถนั่งได้อีก 2 ที่จะไป 2 คนหรือไป 4 คนนะคะ C200 Coupe คันนี้ตอบโจทย์มากเลยค่ะ มีในส่วนของตัว Parking Piolt ด้วยนะคะ แล้วก็ไฟ Ambient Lighting ที่สามารถปรับได้ถึง 64 เฉดสี หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ข้างบนค่ะ เพิ่มความโปร่งโอ่งโถงให้กับห้องผู้โดยสารมากยิ่งขึ้น รถคันนี้ออปชั่นจัดเต็มอย่างที่บอกไว้แล้วก็สวยเหมือนใหม่แบบ 100%เลยนะคะ และสำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นรถปี 2019 ค่ะ เลขไมล์วิ่งมาน้อยมากๆเลยนะคะ เพียงแค่ 32,000 กิโลเมตรเท่านั้น กับราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียงแค่ 2,790,000 บาท ประหยัดกว่าออกรถใหม่ไปเกือบ 1 ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ แถมยังมี warranty ศูนย์เบนซ์ไทยแลนด์ถึงปี 2022 ด้วยนะคะ แพงกว่าทำไมคะ ในเมื่อรถคันนี้นะคะ สวยเนียบเหมือนใหม่แบบ 100%แถมได้ C200 Coupe ตัว Facelift สีขาวเบาะแดงด้วย กับราคาพิเศษเพียงแค่ 2,790,000 บาทต้องรีบแล้วนะคะ ใครกำลังตามหาอยู่ต้องมาที่ BNK เท่านั้นค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ มาที่ BNK ที่เดียวจบครบทุกความต้องการ วันนี้การ์ตูนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ